สบายดีวันนี้เจอกันอีกแล้ววันนี้สิพามากินสเต็ตกในตำนานนะวันนี้นี่ก่อนอื่นกับห้องท้องเลยเขาจีก่อนนี้ให้ทุกโต๊ะเขาจีห้อง้อนเลยนี่ก็เป็นซุปเนาะซุปปูซุปปูนะซุปเฮดกระแทบด้วยกันบางคนกันแล้วแต่คนหมักเนาะอันนี้นี่เสื้อมาหลายหายคนนี้อาจจะหองอกอันสเต็ตกในตำนานนะอันเดอมสมัยีเจโอันนี้ก็ลืมเป่านะหอนอ้อน มีสลัดพร้อมสลัดลาวออันนี้ก็สิเป็นลูกหลักนะลูกลักงวัวต่อมาจะเป็นสเต็กมีอโลซังเลยด้วมันแห้งมันเดือดเดือดนะฮะสเต็กงวัวเอามาลองกันเลยหลังจากที่มันเซาเซาเดือดละเซาฮ้อนละที่มันฝดอยู่ฮะมาลองกันเลยคำแรก่อน ลูกลักแบบไค่ขี้ข <Four> <ness> ี <ihat> ้ขั้นซอยเองนะสั่งลูกลักเลยซสบนุ่มอีกจุบไปแล้วคิมนี้กินคำสุดท้ายไปก่อนเบิ้งติดตามต่อไปว่าสิแปห้านละอีกบนี้หานเล้ยงแบบเสบนไม่ขนย่างนำกันบนะบาย